สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ใน iOS สิบหก Apple เพิ่มฟีเจอร์โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ผู้คนจำนวนมากอาจไม่คุ้นเคยกับสิ่งนี้ ดังนั้นในวิดีโอของวันนี้ ฉันจะอธิบายให้คุณฟังว่าโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์คืออะไร และจะเปิดใช้งานได้อย่างไร เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าโหมดนักพัฒนาใช้เพื่อเปิดใช้งานสำหรับพัฒนาแอปสำหรับอุปกรณ์ iOS โหมดนักพัฒนาปกป้องผู้คนจากการติดตั้งซอฟต์แวร์ที่อาจเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณโดยไม่ตั้งใจ และลดเวกเตอร์การโจมตีที่เปิดเผยโดยฟังก์ชันการทำงาน โดยเฉพาะนักพัฒนาเท่านั้น ฟังดูเช่นนี้แย่แล้ว ถ้า iPhone ของคุณใช้ iOS สิบหก เวอร์ชัน Beta เพียงไปที่การตั้งค่า ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เลื่อนลงไปจนสุด แตะโหมดนักพัฒนา เปิดมัน คุณจะเห็นข้อความแจ้งที่ด้านล่าง บอกให้รีบูต iPhone ของคุณเพื่อเปิดใช้งานคุณสมบัติและรีสตาร์ทเพื่อดำเนินการต่อ หลังจากนั้น iPhone ของคุณหน้าต่าง Pop-up จะปรากฏขึ้น แตะเปิด ป้อนรหัสของคุณ จากนั้นจะเสร็จสิ้น อย่างไรก็ตาม หาก iPhone ของคุณใช้เวอร์ชันสาธารณะ หรือคุณไม่เห็นตัวเลือกโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ iOS ในแอปการตั้งค่า คุณสามารถลองใช้ Tenorshare iCareFone ดาวน์โหลดและเปิด iCareFone บนคอมพิวเตอร์ของคุณ เชื่อมต่ออุปกรณ์ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ คลิกที่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เฟซหลัก เลือกเปิดกล่องบน Pop-up จากนั้นหยิบ iPhone ของคุณไปที่การตั้งค่า เลือกความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เลื่อนลงคุณจะพบตัวเลือกโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แตะเปิดใช้งาน Restart iPhone ของคุณ จากนั้นหน้าต่าง Pop-up จะปรากฏขึ้น แตะเปิดอีกครั้ง จากนั้นป้อนรหัสอุปกรณ์ของคุณ จากนั้นมันเยี่ยมมาก โอเค นี่คือบทช่วยสอนของวันนี้ อย่าลืมยกนิ้วให้พวกเรา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ คุณสามารถกดติดตามเรา คอยติดตามวิดีโอของเราต่อไป สวัสดีครับ